โย่สวัสดีครับชาว FPSThailand แล้วก็ชาวพี่แว่นพาเจ๊งทุกคนครับ พาเจ๊งรอบนี้จะเป็นการพาเจ๊งที่ทรงคุณค่ามากเพราะว่าสามเดือนจะมีครั้งหนึ่ง นะฮะนั่นก็คือการเปิดการ์ด XI ของน้อง MiTH.TDKeane
ยัง
ยอมรับตามตรงครับว่าใจค่อนข้างสั่นเพราะว่า
ต้นสอง
การที่จะได้การ์ด XI มาเนี่ย มันมันยากลำบากมากนะฮะยากลำบากไม่ใช่พี่แว่นได้นะคือน้อง น้องๆทุกคนที่เล่น rank นะฮะรวมถึงน้อง MiTH.TDKeane ด้วยการจะได้มาเนี่ยมันใช้เวลากินเวลาถึงสามเดือนใน rank แบบเก่า นะ ซึ่งน้องก็ยัง ยังวางใจในดวงของพี่แว่นนะฮะ น้อง MiTH.TDKeane เขาฝากบอกว่าขอ อ่าขอรูนี่นะขอรูนี่เพราะว่าตัวเก่าขายไปแล้ว ห่วย มามาดูกันว่าน้องเขาจบที่อันดับที่เท่าไหร่แล้วก็ ได้อะไรบ้าง นี่ฮะดูสรุปนะดูสรุปปุ๊บ แรงที่ดีที่สุดของฤดูกาล จบที่ ปึงปึงปึง ปึงปึงปึง Legend เอ หนึ่งหนึ่งแปดเก้านะฮะหนึ่งหนึ่งแปดเก้า แข่งสี่ร้อยห้าสิบสี่นัดครับอัตราชนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะได้ตังสิบล้าน ได้สุ่มนักเตะเบสสามสิบคะปีบวกสองถึงบวกห้านะแล้วก็รางวัลสะสมอีก สามแสน
ยัง
นะแล้วการ์ด XI อยู่ไหนเนี่ย
ไม่รับ
นี่แล้วก็ top rank อันดับสองอุ้ย
ใช่ป่ะนั้นมันไม่ได้คือ
ได้การ์ด XI ใบหนึ่งแล้วก็ตังอีก ยี่สิบ เอ็ม ฮะบวกกับข้างหน้าอีกสิบเป็น สามสิบ เอ็ม
ไม่ในนี้มันให้รับบัตรเครดิต
นะ จุดอันดับสองอันดับหนึ่งน่าจะอพอลโล
ในนี้ไม่มีให้รับบัตรเครดิตหรอ
นะ
มันมีแต่หมายถึงว่ามันต้องรับเขาเข้าไปแล้วขึ้นรูปมา
โอ้โห เดี๋ยวดูครับ
ไม่ไม่คือมันไม่มีให้กรอกใช่ป่ะ
ดู ดูการ์ดนี้ก่อนแล้วกันครับคละปีครับเปิดเอาเลิกเอาชัยก่อนคีรอสเปิดได้บวกห้าอะไรนะโรนัลดินโญ่ ไอสัตว์ศูนย์เก้า <laughs> อ่ะ
มันเท่าไหร่อ่ะไอ้
เอาเลิกเอาชัยครับ โอ้โห เฮ้ยคีน
มีมีเข้าใจ
ขอลูนี่พี่ให้ลูนี่ไปแล้วนะ ลูนี่ศูนย์เก้าบวกสอง
จ่ายเงินสด
เออ <laughs> ชิปหายแล้วลูนี่ไปแล้วว่ะ ไม่เป็นไรครับเรามีอีกหนึ่งใบ ให้คีรอสมาร่วมเป็นสักขีพยานนะฮะณจุดจุดนี้ คีรอสอยู่ข้างๆพี่แว่น อันนี้มันรวม คีรอสมันรวมมันรวม XI ใหม่ด้วยใช่ปะณตอนเนี้ย
รวมไหมรวมแล้ว
พวกดิมาลงดิมาเลียล็อบเบน
เออรวมแล้ว
ประเด็นคือเปิดการ์ดคล้าแม่งลูนี่ไปแล้วไงของไอคีนอะ โอ้โห กดดันเฮี้ยเฮี้ย print <laughs> screen ก่อน เดี๋ยวก่อนนะครับ เออ ปกติเปิดการ์ด XI นี่แม่งแบบสองอาทิตย์ สองอาทิตย์เปิดใบหนึ่งสมัยก่อนนะ แต่สมัยเนี้ย
สามเดือนนะ
สามเดือน แล้วรอบหน้าเป็นห้าสัปดาห์ใช่ไหมห้าสัปดาห์ต่อหนึ่ง
ใช่
ก็คือหนึ่งเดือนกับหนึ่ง week กับหนึ่งสัปดาห์หนึ่งเดือนหนึ่งสัปดาห์คือหกไอ ใช่ใช่หนึ่งเดือนกับหนึ่งสัปดาห์ โอเค จะให้กระพริบก็ไม่ได้ เดี๋ยวเอาสูตรครับ ไปที่หน้า login นะ แล้วก็โบ๊ะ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 มาเปิดเลยครับ นี่ อ่า โอเค ลุย เปิดเลยนะ โบ๊ะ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 เลย ฮึบ item แพ็คนักเตะ การ์ด XI โบ๊ะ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  ไอ้เหี้ยแพทริกเอฟล่า โอ้
น้ำตานอง
โอ้โห ฮ่า สามเดือนของคีนนี่น้ำตาจะไหล โอ้ย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ พี่แว่นพาเจ๊ง เจ๊งจริงๆ ขอโทษน้อง MiTH.TDKeane ด้วยครับ ขอโทษครับ ขอบคุณครับ
คนอื่นเขาเปิดได้กันพวก